สำหรับคลิปนี้นะครับผม เอากลับมาเบิ้งรถนะครับอยู่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ ปี สี่เก้านะครับ อาจจะสี่เก้านะครับคันนี้ โอ้สภาพนะครับ สวยงามนะครับ หนีบ่ออกเลยนะครับผมรถคันนี้ เบิ้งแผงประตูนะครับไม่น รถ ไม่แสนสามนะครับผม ไม่แสนสามนะครับผม ไม่แท้เลยนะครับแสนสามหมื่นแปดพันนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ
สามมีนาสามสิบเอ็ดมีนาหกเจ็ด
เพิ่นตัวเราก็ จอดนะครับ เบื้องภายในนะครับโอ้ เนียบนะครับ ว่าเป็นขั้นแดงไปสนีเนียบขั้นนี้เนียบก็อีกนะครับสำหรับรถคันนี้ กันนี้บ่ออกนะครับกะสีซื้อเลยนะครับ เป็นกระบะนะครับน่าจะยาวอยู่สี่เมตรสามสิบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ บิโตรนนะครับ กระทะหลังนี่ใส่เป็นกระทะหนานุ่นนะครับนี่ ล้อตั้งสีบติดกันนะครับนี่โอ้ คัสซี่ถือว่างามนะครับ ตอนนี้ยังขั้นในงามนะครับยังขั้นในล่างนะครับ แต่ว่า
ล้างแล้วน้ำก็มีอีก
คลิกเบื้องแล้วบ่มีผุนะครับ ยางหลังเจ็ดห้าศูนย์นะครับ กระบะ คอกนะครับตัวนี้คอก เป็นรถลั่นขายพันใหม่นะครับ เป็น มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ โอ้สร้างอัฟกานิสถานเท่ากับเช็คกว้างนะครับนี่ เอา <laughs>
เนาะ
เปิดออกวะ ขาถ่ายเป็น เอ็น เอ็น แน่นะครับนี่ น่าจะเปิดถอยดัน
วางตามสไตล์เลย วางของสิ่งของ
เป็นพื้นเล็กนะครับเป็นพื้นเล็ก
แข็งแรง
ปูทับไม้นะครับ
แข็งครับ
อืม อู้ นะครับ เรื่องคันซี่เลยนะครับนี่ จอดเก้าจอดนะครับ เอาจอดของเทียเลย อู้ ล้างทำความสะอาดออกรับรองว่างามแน่นอนนะครับ
โค้งแข็ง
ลงกันยกหัวเบิ้งกันนะ ปาด ปาดแผงประตูนะครับแต่เก่าแผงประตูรุ่นนี้นี่สีซีดหลายนะครับนี่ แต่อันนี้คนจอดในโฮมนะครับปาด ว่าเป็นรถไหม้แล้วครับนี่ ว่าเบอร์บ่มีขาดนะครับ
ยังมันปะ
เอา ช่วยงาม อ่า
ปานนางผีเสียง
เชียง เหลี่ยมปิ้ง แต่ว่ามีขาบน้ำมัน
สุรา
สุรามั้งนิดนึงทางนี้
อัด ไปกินของ
สวยงามนะครับผม